รถคันนี้นะเป็นรถปี 2020 โอ้โห ใช้งานมายังไม่ถึงแสนกิโลเลยนะครับ ใช้งานมาแค่ 87,705 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โหมดขับ 4 ของเขานะครับ เราขับรถไปเลยด้วยความเร็วไม่เกิน100นะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ รถบางคันนะครับ จะเป็นสนิมหมดเลย แต่รถคันนี้นะครับ ปี 2020 ช่วงล่างสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้นะผมไม่คิดที่จะหลอกขายรถให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมขายรถท่านผู้ชมไปแล้ว ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะใช้รถได้นานๆนะใช้จนผ่อนหมดนะครับนะตรงนี้นะครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 วันนี้นะครับผมมีรถนะครับที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะครับเป็นรถ TOYOTA FORTUNER 2.4V นะครับ 4WD ปี 2020 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัว Minor Change เนี่ยมันแตกต่างกับตัวก่อน Minor Change ยังไงครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเขานะเป็นไฟใหญ่หน้านะโปรเจคเตอร์นะครับมี Daytime Running มาให้แบบนี้นะครับ คิ้วนะครับคาดไฟใหญ่หน้าของเขาเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกของเขานะเป็น LED นะครับ แตกต่างเลยนะครับ LED ตัวก่อน Minor Change จะเป็นไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี park sensor มาให้แบบนี้นะครับนะกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าโฉมก่อนจะเป็นโครเมียม แต่ตัวนี้เป็นตัว Minor Change จะเป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ดูจากโฉมของเขาที่เป็น Minor Change แล้วนะครับ ออกแบบมาดีไซน์มานี่เป็นทรงใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ล้อแม็กของเขานะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะครับสีเทาแบบนี้นะครับ ยางนะครับเห็นไหมล้อของเขานะเป็นล้อแม็กขอบ 18 อยู่นะครับ จะมาด้วยขนาดยาง 265 60 R18 นะยางนะเป็นยางปี 2023 นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ ดอกเหลือๆลึกๆ ใช้ได้ยาวนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ เห็นไหมมีบันไดข้างมาให้นะครับ ราวหลังคาสีเทานะครับ แบบนี้นะครับ คิ้วเป็นคิ้วกันสาด standard นะครับ ดูยังไงครับว่าคิ้วกันสาด standard นะครับเขาจะมีกิ๊บล็อกมาให้นะครับนะของแท้จากโรงงานเลย ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวและกระจกมองข้างเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ คิ้วลิ้นน้ำตัวนอกนะเป็นโครเมียมมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมระบบ keyless นะครับนะตรงนี้อ่ะผมเปิดแผงประตูมาเลย แผงประตูนะครับเห็นไหมมันก็จะแตกต่างกับตัวปี 19 หรือว่าตัวก่อน minor change นะเห็นไหมแผงประตูของเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนวมแน่นๆนะครับ สวยอะเอาง่ายว่าสวยเลย เหมือนกับว่ารถผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ โครงสร้างนะครับเห็นไหมเดิมทุกจุดนะครับรถปี 2020 อยู่ในสภาพนี้นะครับผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับ น้องๆป้ายแดงเลย ตรงนี้ฮะ ใครหาอยู่รีบรีบเลย ผมบอกเลยว่าเนี่ยรุ่นเนี้ยโฉมเนี้ยขับสีเนี่ยปี 20 เนี่ยมีให้เลือกท่านผู้ชมเลือกอยู่2คันนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะฮะตรงนี้ฮะเห็นไหม แผงประตูสวยนะครับกิ๊บเลย กิ๊บเลยตรงนี้ฮะ รถทุกคันนะครับที่ผมเอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยผมกล้าการันตีนะว่ารถมันสวยแล้วรถมันเดิมรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะซื้อไปนะครับท่านผู้ชมมันก็เหมือนผมมาแหละ ผมไม่คิดที่จะหลอกขายรถให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมขายรถท่านผู้ชมไปแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมนะใช้รถได้นานๆนะใช้จนผ่อนหมดนะครับนะตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมล้อแม็ก อัลลอยสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยเบียดคันตรงคัสซีสวย ดอกยางสวยใช้ได้ยาวๆนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้คิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อนี่มาให้เป็นดำด้านมาทั้งสี่มุมเลยนะครับสี่ล้อเลย ด้านท้ายนะด้านท้ายสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3คิ้วเล่นน้ำตัวนอกโครเมียมนะตัวนี้นะครับคิ้วคาดฝาท้ายFortuner เนี่ยเป็นโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้านะครับนี่ไฟท้ายของเขานะเป็น LED 2 ชิ้นนะครับติดฝาท้ายติดตัวถังนะครับตัวนี้ เป็นตัว 2.4 นะครับ Sigma 4 มีมาให้มีบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น Sigma 4 นะแต่เขาจะไม่มีโลโก้ 2.4 แปะให้นะครับตรงนะ ไม่เหมือน 2.8 ถ้าเป็น 2.8 นะเขาก็จะมีโลโก้ 2.8 ให้ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนผมยังเคยงงเลยเฮ้ยตัว 2.4 ไม่มีอะไรเลยล้นๆผมนึกว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ใช่ครับ 2.4 ไม่มีอะไรแปะด้านท้ายมาเลยนะครับนะ นี่ครับ park sensor ด้านท้ายมีมาให้นะครับ แบบนี้เลยครับเห็นไหม มีมาให้4จุดแล้วก็ไฟทับทิมมาให้ซ้ายขวาเลยตรงนี้ ฝาท้ายของเขานะครับนี่ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ ตรงนี้ standard จากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ เปิดมาแล้วนะครับ ผมก็จะท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถคันนี้ ท้ายเดิมดูยังไงครับนี่ฮะ ผมกล้าการันตีนะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดเป็นเหตุชนหนัก ด้านท้ายแน่นอนนะคำว่าชนหนักนะครับ ถึงก็ต้องเปลี่ยนฝาท้ายเนี่ยคือว่าหัวน็อตพวกนี้ต้องมีการขยับนะครับน็อตโช้คต้องมีขยับนะน็อตไฟต้องมีการขยับนะมีการถอดนะผมบอกเลยว่าผมกล้าการันตีให้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ 100% แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ตรงนี้ ด้านซ้ายของรถคันนี้นะครับ เห็นไหมสวยเหมือนเดิมนะครับ ยางพร้อมใช้นะสภาพล้อใหม่สวยพร้อมใช้นะครับคาทรงคาซีสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับแผงประตูเปิดมาแล้วนะครับ สวยกริบนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลย ตรงนี้ นะ เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมนะครับ standard จากโรงงานนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นรถมันเปื้อนๆฝุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับรถจอดนะครับรถจอดขายนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาซื้อรถกับผมเนี่ยผมต้องมีการ cleaning มีการสปาให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ มาดูกันเลยครับเห็นไหม สวยงามนะครับสวยงามเลยแผงประตูสวยเดินด้วยได้สีขาวนะครับนวมนี่แน่นๆนะครับเบาะไฟฟ้านะครับตรงนี้ เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานซอกต่างๆเดิมจากโรงงานนะครับรถคันนี้ แล้วก็ล้อหน้าของเขานะครับผมให้ดูท่านผู้ชมดูทั้ง4ล้อเลยนะว่าล้อเนี่ยไม่เคยเบียดนะครับไม่เคยซ่อมนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะดูรถรอบคันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันนะครับว่าภายใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจุดสังเกตรถเดิมดูยังไงนะครับมาดูกันเลยผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับ มาดูกันครับมาดูกันใกล้ๆครับนี่ครับรถเดิมนะครับหัวนน็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คฝากระโปรงหน้าเดิมโลโก้โตโยต้าเดิมนะครับเห็นไหม แผ่นกันความร้อนเดิม ฝาโปรงหน้าบางๆแบบนี้นะครับ มาร์คแก้มนะครับเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแก้มใหม่นะครับคานรับไฟหน้าขวานะเห็นไหมมี R อยู่นะครับเห็นไหม คานหน้านี่ไม่มีการไล่คานใหม่แน่นอนนะครับ มาสวยๆเลยคานรับไฟหน้าซ้ายมี L อยู่นะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหม สวยงามนะครับหัวนน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับชิ้นส่วนอะไหล่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับตรงนี้โอ้โหเอาง่ายว่าท่านผู้ชมออกรถคันนี้ไปนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ เติมน้ำมันขี่ได้เลยหรือผมจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นด้านท้ายกันท่อ cat นี่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อ cat แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เครื่องยนต์ของเขานะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ 2,400 ซีซีนะครับนี่คันนี้เป็น 2,400 ซีซี150 แรงม้าผมบอกเลยว่าทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับตัวนี้ นะครับแรงม้าจะน้อยกว่า 2.8 ใช่ 2.8 นี่จะ 204 แรงม้านะครับแต่คันนี้เป็น 2,400 ซีซี 150 แรงม้าทั้งแรงและก็ประหยัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าภายในห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ 2.4V Minor Change เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างกว่าโฉมเก่าบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูภายในห้องโดยสารของตัว 2.4V นะครับตัว Minor Change นะครับ ภายในห้องโดยสารของเขานะจะเป็นโทนสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ safety เหมือนกันนะครับ SRS Airbag มาให้ด้วยบอกเลยว่าซึ่งมันจะแตกต่างกว่าตัว V ปี 19ครับที่ภายในห้องโดยสารหรือว่าเบาะของเขาเป็นสีน้ำตาลนะตัวนี้ตัว Minor Change นะจะเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะครับ มาดูกันตรงนี้ต่อนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับกุญแจ keyless นะ คงความเป็นเอกลักษณ์เช่นเคยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับมีลายไม้นะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างครับมี multifunction นะครับ traction control นะครับ cruise control นะครับ paddle shift มีมาให้ครบๆเลยไฟใหญ่หน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับ ระบบนะครับหน้าจอของเขานะเป็น LED Underlock นะครับLED Underlock รถคันนี้นะเป็นรถปี 2020 โอ้โหใช้งานมายังไม่ถึงแสนกิโลเลยนะครับใช้งานมาแค่ 87,705 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเครื่องเล่นของเขานะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับอะไรบ้าง FM ได้ AM ได้ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแบบนี้เลยนะระบบแอร์ของเขาเป็นแอร์ ออโต้นะครับนี่แอร์ออโต้แบบนี้นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องเสียบ power outlet นะครับ USB AUX นะครับนี่นะครับ โหมด safety นะครับโหมดลงที่ลาดชันนะครับนี่โหมดการเลื่อนถลายนะครับนะโหมดการขับขี่ของเขานะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับมีโหมด Eco Mode นะโหมด Power Mode นะครับแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะตัวนี้เป็นตัว 2.4 ขับ 4 นะครับนี่โหมดขับ 4 ของเขานะครับเราขับรถไปเลยด้วยความเร็วไม่เกิน100นะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักเท้าแขนนะครับพนักเท้าแขนช่องเก็บของนะครับนี่เห็นไหมที่วางแก้วตรงคอนโซลเกียร์นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมฝาครอบคอนโซลเกียร์นะครับเป็นลายไม้นะครับเห็นไหมตรงนี้ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วนะครับ cool box นะครับช่องเก็บความเย็นนะครับตรงนี้ฮะ ตัวนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บเอกสารนะของรถคันนี้ต่างๆก็จะมีพวก คู่มือการใช้งานรถต่างๆนะครับนี่เห็นไหม แบบนี้นะครับเห็นไหมคู่มือการใช้นะครับระบบนำทาง นี่ครับคู่มือการใช้ รถนะครับเห็นไหมแล้วก็ สำเนารถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเห็นไหมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขคัสซีนะครับก็จะเป็น MR นะครับ 0BB นะครับ 3FS 500 300 292นะครับเลขเครื่องยนต์นะครับเป็น 2GD แล้วนะครับ 2GD C74 นะครับ8157นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับผมบอกเลยว่าทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับคันนี้ฮะครบเลยนะครับตรงนี้ ผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคาท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นผ้าหลังคาสีครีมนะครับหรือว่าสีเทานั่นเองนะครับผ้าหลังคานี่ครับไม่เป็นขุยนะครับไม่มีการเขียนยันนะครับม่านบังแดดของเขานะครับเห็นไหมก็จะมีกระจกมีไฟนะครับซ้ายขวามาให้นะครับไฟอ่านแผนที่ของเขานะเป็น LED สีขาวนะครับสวยๆเลยตรงนี้นะ สว่างจ้าเลยกล่องเก็บแว่นนะครับขาไม่หักนะครับ กระจก มองหลังนี่เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับระบบ safety นะครับนอกจาก SRS Airbag ตรงพวงมาลัยตรงคนนั่งข้างตรงเสา A ซ้ายขวามีมาให้ตรงเบาะมีมาให้ตรงด้านหลังมีมาบอกเลยว่า ออกแบบมาได้ครบคันนะครับระบบ safety นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดู ห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3กันนะครับว่าเข้าไปแล้วนะจะรู้สึกอย่างไรนะครับสภาพเบาะเป็นยังไงนะครับห้องโดยสารแถวที่3ขึ้นยังไงเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งในห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3นะครับเดี๋ยวผมจะสไลด์เบาะนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเบาะนะครับห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยสไลด์เข้าสไลด์ออกซ้ายขวาได้สไลด์เพื่อไม่ให้คนนั่งห้องโดยสารแถวที่3หัวเข่าชนนะครับตรงนี้อ่ะ การขึ้นนะครับห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3เหยียบบันไดข้างนะครับก้าวเข้ามานั่งแบบนี้นะครับเห็นไหม เบาะของเขานะครับสามารถปรับเอนไปด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็นี่ครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะพนักครับแขนนะครับที่วางแก้วแบบนี้มีมาให้นะครับเห็นไหมสวยงามมากนะครับสภาพเบาะต่างๆนี่เป็นเบาะเดิมนะครับไม่มีการหุ้มใหม่เบาะหนังแน่นๆไม่มีรอยขีดข่วนนะครับโอ้สวยงามที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่แล้วผมไม่อยากจะพูดแล้วเนี้ย ซองเก็บเอกสารหลังเบาะนะครับนี่นะที่แขวนสัมภาระนะครับมีในเฉพาะ Fortuner อิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านแล้วก็ช่องเสียบ power outlet นะครับนี่มีมาให้1ช่องนะครับระบบตรงนี้ครับเป็นตู้ control แอร์นะครับแถวที่2แถวที่3นะสามารถปรับ auto ได้สามารถปรับ manual ได้แบบนี้นะครับช่องแอร์แถวที่2แถวที่3นี่ขาไม่หักนะครับสภาพโดยรวมๆนะครับภายในห้องโดยสารนี่ดูสะอาดดู clean clean เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3กันดีกว่านะครับนี่ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3นะครับผมก็จะบอกท่านผู้ชมทุกๆคลิปนะครับว่าขึ้นยังไงนะครับง้างเบาะแบบนี้ครับปุ๊บเบาะก็จะดีดเป็นลักษณะนี้นะครับดีดไปแล้วอ่ะแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับ ก้าวมานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่3แบบนี้นะครับผมก้าวเข้ามานั่งแล้วนะครับเห็นไหม headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือ ขึ้นมานั่งแล้วแบบง่ายดายเลยนะแต่ท่านผู้ชมเห็นนะเบาะหลังตรงนั้นมันสามารถปรับเอนไปด้านหลังแบบนี้ได้อีกนะครับเห็นไหม ปรับเอนไปเลยนะครับพอปรับเอนไปแล้วนะครับก็ทำให้เรานะครับนั่งสะดวกขึ้นนะครับสบายขึ้นนะครับบอกเลยว่า Toyota Fortuner นะครับถึงเขาจะเป็นแบรนด์หลักนะครับ แต่เขาก็ออกแบบมานะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับต่างๆนี่ให้เหมาะสมกับผู้บริโภคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างของรถ Toyota Fortuner นะครับปี 2020 เนี่ยมันจะสมบูรณ์พร้อมใช้งานไหมนะรถประมาณ4 ปี 5 ปี ช่วงล่างของเขาจะเป็นยังไงรั่วซึมเยิ้มไหมไปดูกัน ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างนะครับของรถปี 2020 ขับ 4 นะครับว่าช่วงล่างของเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะครับช่วงล่างนะครับของรถ PPV นะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะจะเป็นโช้ค4ต้นนะครับพร้อมกับคอยล์สปริง4ต้นนะครับท่านผู้ชมนะด้านหลังเขาก็จะมีชุด camber แบบนี้มาให้นะครับเอาไว้ซับแรงกระแทกกับโช้คนะครับโช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิม standard นะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้พร้อมกับลูกหมากกันโคลงหลังมาให้แบบนี้นะครับ ลูกหมากกันโคลงหลังเนี่ยไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแบบนี้เลย อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ สปริงเดิมนะครับไม่ล้าแน่นอนนะครับ ด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับ ก็จะมีชุดก้ามปูมาให้นะครับ ชุดก้ามปูนี่ก็เอาไว้ซับแรงกระแทกแบบนี้นะครับทุกนะแล้วตรงนี้นะครับของเฟืองท้ายนะครับ หรือว่าเพลาขับนะครับ เขาก็จะมีที่อัดจระบีให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้หล่อลื่นนะครับ ตรงนี้นะเพลาขับตรงนี้มันจะเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ช่วงล่างเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมช่วงล่างเนี่ย รถบางคันนะครับ จะเป็นสนิมหมดเลย แต่รถคันนี้นะครับ ปี 2020 ช่วงล่างสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซีลท้ายเกียร์นะครับซีลท้ายเกียร์นี่ครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มไม่มีน้ำมันไหลออกมานะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากต่างๆนะครับ มันไม่ฉีกไม่ขาดจระบีไม่ปิ้นออกมานะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะโช้คเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ปีกนกต่างๆนี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานบูชไม่ฉีกขาดนะครับ เห็นไหมทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไป test drive นะครับไปโดดคอสะพานดูนะว่าช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมเราไปดูกันไปครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะ test drive นะครับ มาดูซิว่าเครื่องเกียร์นะครับ ของรถคันนี้จะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาดูการใช้โหมดขับ4นะโดยที่ไม่ต้องจอดรถนะครับตรงนี้ เราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเร่งให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องครับ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ โดดคอสะพานก่อนนะครับ โดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนครับช่วงล่างนี่ smooth นะครับ smooth มากเลยนะครับเครื่องนี่ ผมเหยียบมาด้วยความเร็วเมื่อกี้ประมาณสัก100นะครับ เครื่องเนี่ยครับไม่สวิงนะครับเกียร์ไม่กระตุกนะเปลี่ยนแบบชิดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูการใช้ Paddle Shift นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ 2.4 Minor Change นะครับก็จะมี Paddle Shift มาให้นะครับมีบวกมีลบ บวกก็คือเพิ่มลบก็คือลดนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ D6 นะครับพอเราจะลดเกียร์นะครับเราก็มาคลิกด้านลบนะครับ มันก็จะลงมาเป็น D5 D4 D3 D2 อะไรประมาณนี้นะครับพอเราจะเพิ่มนะเราก็มาคลิกด้านบวกนะเป็น D5 D6 นะครับท่านผู้ชมนะ Paddle Shift เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับระบบเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้แล้วเรามาดูการใช้โหมดขับ4นะครับโหมดขับ4นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะรุ่นเก่าๆนะครับต้องจอดรถนะครับแล้วก็เข้าเกียร์นะครับแต่รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับนี่ครับความเร็วห้ามเกิน100กิโลเมตรนะครับเราสามารถปรับเลยครับปรับตรงนี้โหมดขับ4นะครับบิดอย่างนี้เลยแบบเตาแก๊สครับนี่ครับตอนนี้โหมดขับ4แล้วทำงานปกติแล้วนะครับมันจะหยุดกระพริบนะครับถ้าเกิดมันยังกระพริบอยู่แสดงว่า โหมดขับ4หรือว่าเซ็นเซอร์เนี่ยกำลังเริ่มทำงานนะครับแต่ตัวนี้โหมดขับ4จับแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเวลาเราเลิกใช้โหมดขับ4นะครับเราก็ไม่ต้องจอดรถนะครับเราบิดเลยครับปั๊บกลับมาเนี้ยมันก็จะกระพริบที่หน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็จะหายไปครับแสดงว่าโหมดขับ4ถูกยกเลิกแล้วเป็นโหมดขับ2ปกติแล้วครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ตัว Minor Change นะครับแล้วก็เป็นตัวขับ4ท็อปขับ4ด้วยนะแนะนำเป็นคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 4WD ตัว Minor Change นะครับปี 2020 มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากันเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับผมเอา Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ 4WD ปี 2020 ตัว Minor Change มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมมาขายราคา 959,000 บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับนะ ของแถมดีกว่านะครับของแถมใครที่ออกรถกับผมนะครับผมแถมอะไรให้บ้างผมแถมพรมกระดุมนะครับให้1ชุดนะครับนะผ้าคลุมรถให้1ผืนนะครับบัตรเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาทนะครับคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.